การที่เราจะให้โกรทฮอร์โมนเนี่ยมันกระตุ้นให้มีการหลั่งอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันอยู่ช่วงการนอนหลับที่สนิทคือ เก้าสิบ นาทีแรกเป็นเรื่องสำคัญมาก ที่ทุกวันนี้เนี่ยเนื่องจากเราต้องทำอะไรที่เป็น โอ ที ไปกินปลากระป๋องไปกินซี่โครงไก่กินของไม่มีคุณภาพกินน้ำมันที่ไม่ดีกินไอ้ไอ้ตัวเบเกอรี่กินอะไรที่ร้านสะดวกซื้อเอามาให้เรากินมันเป็นตัวที่ทำลายสุขภาพเรา
อืม
และมันทำให้วงจรเรานอนไม่หลับไอ้กาแฟที่เรากินไอ้ไอ้ตัวครีมเทียมที่เรากินทุกอย่างเนี่ยมันทำร้ายเราอยู่ตลอดเวลาถ้าเราเบรกของพวกนี้เราไปกินของที่ธรรมชาติคุณรู้ไหมว่าการที่ทำให้เรานอนหลับได้ง่ายๆง่ายๆเลยนะครับคุณกินอาหารมื้อเดียวหรือสองมื้อคุณหลับแน่นอน
อืม ครับ อืม อืม อืม
เขาเรียก ไอ เอฟ เนี่ยฮะ
อืม
Intermittent Fasting การทำ fasting เหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ยคือช่วงเวลาระยะเวลาเนี่ยเที่ยงวันหลังเที่ยงวันของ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 อ่าพระสงฆ์เนี่ยห้ามฉันอะไรเลยห้ามฉันแม้กระทั่งน้ำผึ้งหรือน้ำตาล
อืม
อะไรเป็นของหวานห้ามฉันทั้งหมด
ครับ
ถ้าไม่ฉันหรือคนทั่วไปเนี่ยกินแต่น้ำช่วงระยะเวลาเนี่ยร่างกายจะมีการซ่อมเซลล์ได้ดีที่สุดเลย เป็นเรื่องสำคัญมากการนอนครับถ้านอนไม่หลับเนี่ย
ได้ครับ อืม
เราก็ควรดูนะฮะบ่ายสามไปเนี่ย เราไม่ควรกินอาหารมื้อหนักๆแล้วครับมื้อเย็นนี้ควรจะตัดออกนะ
อืม
ถ้าตัดออกเมื่อไหร่ก็นอนหลับหรือถ้าเรากินอ่าพวกชากาแฟเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยผมจะกินพวก
ครับ
black coffee กาแฟดำโดยที่ไม่ใส่น้ำตาล
ครับ
ไม่ใส่ครีมเทียม
อืม
ถ้าผมกินแก้วที่สองถ้าเลยเที่ยงไปเมื่อไหร่นะผมก็นอนไม่หลับเหมือนกันสมัยก่อนผมเป็นโรคนอนไม่หลับเพราะผมกินกาแฟวันละสี่แก้ว
อืม
ตอนหลังผมรู้เลยว่าอ๋อคาเฟอีนมันทำให้เราไม่หลับ
อืม
เพราะฉะนั้นไอการนอนหลับเป็นเรื่องสำคัญที่มันจะทำให้วงจรเรากลับมาได้นะครับให้สุขภาพเราแข็งแรงนะทำให้ภูมิเราดีและไอตัวน้ำตาลเนี่ยทุกวันนี้เรากินน้ำตาลเข้าไปเยอะคุณรู้ไหมว่าไอตัวฮอร์โมนโกรทฮอร์โมนเนี่ยหน้าตาตัวมันเนี่ยโครงสร้างมันเนี่ยเหมือนกับไอตัวฮอร์โมนอินซูลินเลยฮะ
อืม ครับ อืม อืม
ฮอร์โมนอินซูลินที่มันจะหลั่งออกมาได้เนี่ยเพราะอะไร
ต้องมีน้ำตาล
เพราะอะไรคุณโยม
ต้องมีน้ำตาลอยู่ร่างกาย
ใช่ ทุกวันนี้เรากินแป้งแป้งเยอะตอนมื้อค่ำกินน้ำหวานเยอะกินอะไรที่มันเข้าไปเนี่ย
ครับ อืม
เท่ากับว่ามันเก็บถูกเก็บสะสมอยู่ในเลือดของเรานะครับแล้วตื่นเช้ามาเราก็ไปป้อนโปรแกรมอีกกินเบเกอรี่กิน
อืม อืม
three in one เข้าไปอีก
อืม
แล้ว ไอ้โกรทฮอร์โมนกับไอ้ตัวอินซูลินเนี่ยมันวิ่งไปหาไอ้ตัวเซลล์ที่มีตัวรับเนี่ย ตัวเดียวกัน ถ้าคุณไปกินไอ้ตัว น้ำตาลเยอะอินซูลินมันจะวิ่งเข้าไปแย่งภาครับของโกรทฮอร์โมนเท่ากับว่าคุณหลับมาทั้งคืนเนี่ยคุณไม่ได้ใช้เลยนะฮะโกรทฮอร์โมนไม่มีค่าเลย